สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
จัดทีม 11 ผู้เล่นที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลา การันตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งไม่มีการพลิกโผใดๆ โดยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ผงาดคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 2 เปิดบ้านพ่ายคาบ้านให้กับเลสเตอร์ซิตี้ 1-2 ทำให้จำนวนเกมที่เหลืออีก 3 นัด ไม่เพียงพอที่จะไล่ตามระยะห่างที่กว้างอยู่ถึง 10 คะแนน ส่งผลให้แมนซิตี้เป็นแชมป์ลีกสูงสุดในทันทีหลังจากผ่านไปที่ 35 นัด ซึ่งนี่จะเป็นสมัยที่ 7 ในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้และเป็นสมัยที่ 3 ของเป๊ป ถัดจากฤดูกาล 2018-2019 และ 2017-2018 เราจึงอยากพาทุกท่านย้อนไปดูกันว่าตลอด 5 ปีที่ผ่านมา นายใหญ่ชาวสเปนรายนี้เข้ามาทำหน้าที่กุนซือ และนักเตะดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งที่เคยถูกเลือกใช้งานจะมีใครกันบ้าง จะตรงใจแฟนๆเรือใบสีฟ้าแค่ไหน ไปชมกันครับ อันดับ 1 ผู้รักษาประตู เอเดอร์สัน ในด่านบราซิลที่ย้ายจากเบนฟิก้ามาร่วมทีมในปี 2017 หลังจากปีแรก เป๊ปประสบปัญหาไม่เจอในด่านที่ถูกใจ เพราะทั้งโจฮาร์ตและคาดิโอบาโวยังทำหน้าที่ได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่หลังจากการมาของเอเดอร์สันดูเหมือนว่าเรือใบสีฟ้าสามารถจบทุกปัญหาหลังบ้านมาได้จนถึงปัจจุบัน ด้วยสไตล์ที่เป๊ปชอบ นั่นคือสามารถเล่นบอลกับเท้าได้ดี จ่ายบอลแม่นยำ ทำให้บ่อยครั้ง เราจะเห็นเขาเป็นจุดเริ่มต้นมีส่วนร่วมกับประตูที่ทีมทำได้อีกด้วย อันดับ 2 เซนเตอร์แบ็ก แวงซอง กอมปานี กองหลังกัปตันทีมชาวเบลเยียม ค้าแข้งก็อยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี 2008 กอมปานีอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกอันดับหนึ่งในแผงหลัง แต่ต้องบอกด้วยว่าด้วยสปิริต ความดุดันและความเป็นผู้นำทำให้เขาเป็นเซนเตอร์ที่ถูกมองว่าน่าเกรงขามเสมอ โดยโมเมนต์สำคัญของเจ้าตัวคือ ประตูชัยสั่งลาในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ส่งเรือใบสีฟ้าเบียดเอาคว้าแชมป์เหนือลิเวอร์พูลไปได้เพียง 1 คะแนนเท่านั้นในปี 2018-2019 3. เซนเตอร์แบ็ก รูเบน ดิอาส ปราการหลังชาวโปรตุเกสวัย 23 เพิ่งย้ายมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้ แน่นอนว่ายุคของเป๊ปมีกองหลังคุณภาพดีหลายคน ซึ่งดิอาสก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะจากผลงานของเขาในปีแรกจัดว่ายอดเยี่ยม จนสื่อหลายสำนักยกให้เป็นเซนเตอร์ดีที่สุดในอังกฤษณเวลานี้เป็นที่เรียบร้อย แถมยังมีส่วนสำคัญในการพาทีมเข้าชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ต้องมาลุ้นกันว่าท้ายที่สุด เจ้าตัวจะสามารถผงาดพาทีมประสบความสำเร็จเหมือนที่ครั้งหนึ่งเฟอร์กิล ฟานไดค์เคยทำกับลิเวอร์พูลมาแล้ว อันดับ 4 แบ็คขวา คลายวอลเกอร์ ปากหลังดีกรีทีมชาติอังกฤษย้ายมาร่วมทีมในปี 2017 ซึ่งในขณะนั้นเขาถูกหลายสื่อตั้งคำถามว่าฝีเท้าดีพอจริงหรือ ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเหมาะสมทั้งทักษะ ความเร็ว ความแข็งแกร่ง และการเข้าสกัดอันดุดันแม่นยำ จนเคยถูกจับไปเป็นปากหลังตัวกลางมาแล้ว ซึ่งเขาจัดว่าเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญในการพาทีมยกระดับขึ้นมาเป็นแถวหน้าของยุโรปได้ในปัจจุบัน อันดับ 5 แบ็กซ้าย โอเล็กซานเดอร์ ซินเซนโก ต้องบอกว่าตำแหน่งนี้เป็นอะไรที่เลือกยากสุดๆ เพราะตลอดในยุคของเป๊ป แบ็กซ้ายยังคงเป็นจุดอ่อนของทีมมาโดยตลอด แต่ถ้าให้เลือกสักคนขอยกให้ซินเซนโก กองกลางที่ผันตัวเองมาเป็นแบ็กสายเลือดยูเครนรายนี้ แม้ความสามารถโดยรวมจะอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่ทุกครั้งที่ได้รับโอกาส เจ้าตัวดูจะมีความมุ่งมั่น และขยันวิ่งไล่บอลอย่างเอาเป็นเอาตายเสมอ ซึ่งนั่นพอจะทำประโยชน์ให้กับทีมได้นั่นเอง อันดับ 6 กองกลาง แฟร์นันดินโญ ในด้านเกมรับต้องบอกเลยว่าจนถึงตอนนี้ไม่มีกองกลางคนไหนยอดเยี่ยมไปกว่าเขาคนนี้อีกแล้ว ถึงแม้ว่าโรดี้หรือกุนโดกันอาจจะทำได้โดดเด่นกว่าในเกมรุก แต่ในด้านการป้องกันนั้น แฟร์นันดินโญจัดว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ ถึงขนาดที่เคยถูกเป๊ปจับไปเป็นเซนเตอร์จำเป็นตลอดทั้งฤดูกาลมาแล้ว แม้อายุจะมากขึ้นแต่ผลงานกลับไม่ตกลงเลย ยังคงเป็นเสาหลักที่ไว้ใจได้ในเกมรับให้กับทีมมาได้ดีจนถึงปัจจุบัน อันดับ 7 กองกลาง ดาวิดซิลบา ยอดมิดฟิลด์ตีนตะขอชาวสเปนรายนี้ ย้ายมาร่วมทัพเมื่อปี 2010 และเพิ่งจะอำลาทีมไปเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา แน่นอนเขาคือหนึ่งในกำลังหลักของเป๊ปที่ได้รับความไว้วางใจ ให้คอยคุมจังหวะเกมแดนกลางมาโดยตลอด ด้วยทักษะการไปกับบอลอันยอดเยี่ยม แถมยังจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำ จึงไม่แปลกที่ใครหลายคนจะยกให้เขาเป็นหนึ่งในตัวรุกดีที่สุดตลอดกาลของทัพเรือใบสีฟ้าเลยที่ก็ว่าได้ อันดับ 8 กองกลาง เควิน เดอบรอย คงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณของเพลย์เมเกอร์หน้าเด็กชาวเบลเยียมรายนี้ให้มากมาย เพราะปัจจุบันเขาถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองกลางดีที่สุดคนหนึ่งของโลกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ด้วยทักษะการจ่ายบอลอันมหัศจรรย์ ชนิดที่ว่าแม่นยิ่งกว่าจับไปวาง นั่นทำให้เขาเป็นตัวหลักที่เป๊ปมอบหมายให้ทำหน้าที่ใจกลางในเกมรุกของทีม นับตั้งแต่เข้ามาทำหน้าที่กุนซือเลยทีเดียว อันดับ 9 กองหน้า ลีลอยซาเน่ อันที่จริงแล้วตำแหน่งกองหน้าในยุคของเป๊ปนั้นฟอร์มโดดเด่นหลายคนแต่ถ้าให้เลือกคนที่ชอบหนึ่งในนั้นคือซาเน่ปีกชาวเยอรมันที่ย้ายจากชาลเก้มาร่วมทีมในปี 2016 ซึ่งโดดเด่นทั้งในด้านความเร็วการไปกับบอลได้ดีแถมยังจ่ายแม่นยำอีกด้วย น่าเสียดายที่ปีสุดท้ายกับทีมเจ้าตัวถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักจนกระทั่งตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อันดับ 10 กองหน้าราฮีม สเตอร์ลิง แม้ว่าปัจจุบันผลงานจะ drop ลงไปแต่ก่อนหน้านั้นเขาเคยถูกสื่ออังกฤษยกให้เป็นเบอร์ 3 ของโลกรองจากเมสซี่และโรนัลโดเลยทีเดียวสเตอร์ลิงเรียกได้ว่าเป็นคนที่เป๊ปปลูกปั้นให้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์เลยก็ว่าได้ ด้วยผลงานการมีส่วนร่วมกับประตูมากกว่า 30 ลูกตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้แฟนๆเรือใบคงต้องภาวนาให้หัวหอกรายนี้กลับมาคืนฟอร์มเก่งเหมือนปีก่อนๆได้ในเร็ววันเท่านั้น อันดับ 11 กองหน้าเซอร์คิโอ เกโร คนนี้แทบจะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือกุลหัวหอกผู้เป็นตำนานของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยผลงานการยิงอย่างถล่มทลาย เช่นเดียวกันกับในยุคของเป๊ปที่กองหน้าหมายเลข 10 รายนี้ได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่เป็นตัวความหวังในแดนหน้ามาตลอด 5 ปีเต็ม กระทั่งมาถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักในปีนี้ แถมก็ชัดเจนแล้วว่าเจ้าตัวจะอำลาทีมไปหลังจบซีซั่นจึงน่าสนใจว่านายใหญ่ชาวสเปนจะนำใครเข้ามาทดแทนการจากไปของเขาผู้เป็นถึงตำนานของสโมสร เดลิเมลสื่ออังกฤษตีข่าวเกมนัดชิงดำของแชมเปี้ยนส์ลีกจะฟาดแข่งกันที่โปรตุเกส หลังจากรัฐบาลของสหราชอาณาจักรไม่ยินยอมให้มีการผ่อนผันเรื่องการกักตัว ส่วนทั้งแมนซิตี้กับเชลซีจะได้ส่วนแบ่งตั๋วสูงสุด 6,000 ใบด้วยกัน เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศเตรียมจะต้องไปเตะกันที่โปรตุเกส หลังจากรัฐบาลของสหราชอาณาจักรและยูฟ่าไม่สามารถหาข้อตกลงเรื่องข้อยกเว้นการกักตัวได้หากในกรณีที่ให้เตะกันที่เวมบลีย์ตามรายงานจากเดลิเมลสื่อชั้นนำเมืองผู้ดี แรกเริ่มเดิมทีมีการกำหนดเอาไว้ว่านัดชิงดำของศึกแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้จะฟาดแข่งกันที่อาตาเติร์กสเตเดียมในตุรกี แต่ตอนนี้สหราชอาณาจักรกำหนดให้ตุรกีเป็นชาติที่อันตรายในการเดินทางเข้าออกและคู่ชิงดำของศึกชิงถ้วยบิ๊กเอียก็เป็นแมนซิตี้กับเชลซีพอดี นั่นหมายความว่าถ้าทีมงานของทั้งสองสโมสรและแฟนบอลเดินทางกลับมาจากตุรกีแล้วนั้นพวกเขาต้องทำการกักตัวเป็นระยะเวลาหนึ่ง เรื่องดังกล่าวทำให้ก่อนหน้านี้มีการพิจารณากันว่าจะย้ายสังเวียนแข้งโดยมีการเล็งเอาไว้ที่เวมบลีย์หรือไม่ก็เอสตาดิโอโดดาเกาในเมืองปอร์โตประเทศโปรตุเกส กระทั่งเดลี่เมลบอกว่าจะต้องไปฟาดแข่งกันที่ดินแดนฝอยทองเพราะก่อนหน้านี้ทางยูฟ่าอยากให้รัฐบาลของสหราชอาณาจักรยอมผ่อนผันการกักตัวของแขกระดับ VIP ที่จะเข้าชมเกมนี้รวมถึงผ่อนผันให้กับสตาฟและเจ้าหน้าที่สื่อต่างๆด้วยซึ่งคนในกลุ่มดังกล่าวมีจำนวนมากกว่า 2,000 รายแต่สุดท้ายรัฐบาลก็ไม่อนุมัติเรื่องนี้ สื่อเจ้าเดิมเสริมอีกว่ายูฟ่าบรรลุข้อตกลงกับทางภาครัฐของประเทศโปรตุเกสได้แล้วด้วย ซึ่งทั้งแมนซิตี้กับเชลซีจะได้รับแบ่งส่วนตั๋วเข้าชมเกมระหว่าง 4,500 ถึง 6,000 ใบเพื่อนำไปแบ่งให้กับแฟนบอลของตนเองต่อไป